ค่ะ
เขาถามกันว่าใครเป็นคุณหนูบ้างคะไหนลองยกมือหน่อยในที่นี้ก็น่าจะมีด้วยคุณด้วยเหรอคะ
อ้าวคุณหนูใครๆเขาก็เป็นกันทั้งนั้นแหละ
จริงเหรออ้าวแสดงตัวกันนิดนึงคนข้างๆแสดงตัวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
กลัวตอนนี้กลัวไลฟ์ค้างมากเลยนะเพราะว่าคุณหนูเยอะ
เข้ามารอกันตั้งแต่ต้นแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เตรียมให้ดีเห็นเขาบอกว่าใครเป็นคุณหนูเนี่ยเขามีโค้ดให้ด้วย
ใช่ถูกคุณต้องเลือกเลยนะว่าคุณจะใช้โค้ดของคนไหนเพราะคู่นี้เขาน่ารักทั้งสอง
ใช่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นนะคะบุมว่าหลายคนก็คงจะพร้อมแล้วนะคะ อยากจะให้คุณหนูทุกๆคนนะคะที่อยู่ที่นี่แล้วก็อยู่ทางบ้านที่ดูไลฟ์อยู่มีความสุขกันนะคะกับคู่นี้เลยเจมีไนน์แล้วก็โฟร์ทค่ะ
เชิญค่ะ
สวัสดีครับ แปลกใช่ไหมที่ยังไม่ไปไหน อยู่กับเธอทั้งที่รู้ดี ทุกพื้นที่ในใจของเธอยังมีแต่เขา เธอคงกลัวจะรักเจ็บอีกครั้งจะไม่ลืมความช้ำของวันเก่า ฉันเข้าใจแค่ขอให้รู้ที่ตรงนี้มีใครหนึ่งคนเขาเฝ้ารอแค่วันเวลาผ่านและทำให้หัวใจที่เคยสลาย กลับมาสดใสดังเดิมได้ไหม I just wanna see your smile อยากให้เธอได้พบกับรักที่มันช่างง่ายได้ ไม่เป็นไรที่รักหากตอนนี้ที่ยังไม่รักแค่เพียงขอให้ฉันรักเธอก่อน ฉันที่เธอไม่ได้รู้จะไม่ค่าแค่ไหนให้เป็นฉันได้ไหมขอความเจ็บช้ำที่เขาทำไว้เปิดใจพบกับรักครั้งใหม่ Oh baby please ให้ฉันใช้ใจรักษาให้เธอให้ ดี อยู่ข้างเธออย่างนี้ก็ดีแล้วได้ห่วงเธอเท่านี้ก็พอใจ ไม่เหลือใครก็ขอให้รู้ว่ามีฉันนี้ อยากดูแลให้เธอมีรอยยิ้มอยากกอดเธอได้รักทั้งหัวใจ ไม่เหลือใครก็ขอให้รู้ว่าที่ตรงนี้มีใครหนึ่งคนเขาเฝ้ารอแค่วันเวลาผ่านและเธอไม่หัวใจที่เคยสลายกลับมาสดใสดังเดิมได้ไหม I just wanna see your smile อยากให้เธอได้พบกับรักที่มันช่างง่ายได้ ไม่เป็นไรที่รักหากตอนนี้ที่ยังไม่รักแค่เพียงขอให้ฉันรักเธอก่อน ฉันจะเธอไม่ได้รู้จะไม่ค่าแค่ไหนให้เป็นฉันได้ไหมก็ความเจ็บช้ำที่เขาทำไว้เปิดใจพบกับรักครั้งใหม่ Oh baby please ให้ฉันใช้ใจรักษาให้เธอหาย ดี Oh, Oh, ขอบคุณครับ โชว์ต่อไปขอให้โฟร์ทขึ้นมานะครับ
จากวันนั้นก็นาน มันนานแสนนานที่เราได้แยกทาง เรื่องราวของเรามันควรจบลงอย่างสวยงาม เมื่อเราต่างเดินทางไปพบ คนที่แสนดี แต่ มาจนนาน มันดูเหมือนมีบางอย่างได้ฝัง ในใจ ร่องรอยความรักที่เธอได้ทิ้งมันเอาไว้ไม่เคยจางจากใจสักที โอ้ จะแทนเขาทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งที่ยังคงคิดถึงเธอ อ้อมกอดเขาจนนานเท่าไร ยังอดนึกถึงเธอไม่ได้เพื่อนกับเขากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งที่ยังซ่อนเธอไว้ แม้จะลึกเท่าไร ยังงามนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบเพียงซบรมเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอไม่มีทางเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ไม่เคยฟัง คนที่ควรจะลืมแต่ทำไมหัวใจยังจำกลับไปคิดถึงเธอซ้ำๆไม่ได้รำร้องให้เธอกลับมาเข้าใจดีที่ต้องเลิกลาไม่ได้อาวรณ์ในโชคชะตาเดินมาไกลจนวันที่ลาแค่เพียงเสี้ยวนาทีของในบางราตรีได้ยินเสียงของเธอในยามนิทรา ยังงามนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบเพียงซบรมเงาของเธอในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอไม่มีทางเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ยังงามนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝันแอบเพียงซบรมเงาของเธอ ในอ้อมกอดเขา แม้นานเท่าไรไม่เคยได้พบเธอไม่มีทางเลือนลบเธอไปจากความทรงจำโอ้ สบตาเขาบางทีก็เพ้อคิดว่าเธอมองฉันได้ยินเสียงเพลงรักของเธอ ในใจซ้ำๆรู้ดีเราคงไม่มีวันพบเจอแต่ไม่เคยเลือนลบเธอไปจากความทรงจำ แอบเอาเธอนั้นฝังไว้ในใจ ใจเรานะใจ ครับ ขอบคุณมากนะครับผม แนะนำตัวก่อนดีกว่าเผื่อใครยังไม่รู้จักผมนะครับผมโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับผมสวัสดีทางบ้านด้วยนะครับที่ดูไลฟ์อยู่นะครับผมวันนี้มากับเพื่อนเจมีไนน์นะครับผมเดี๋ยวเรามีเพลงอีกเพลงหนึ่งนะครับให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับผม มาเลยเพื่อน Come here man
ครับเพื่อน <laughs> โอ้โห ผิดข้างเมื่อกี้โอ้สวัสดีครับโอ้ยเมื่อกี้ร้องเพราะมากเลยเพื่อนจ๋า
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอ้เสียงเป็นไรเหรอครับ
<coughs> มันเจ็บคอนิดหน่อย
อ๋อโอเคครับได้ เพลงต่อไปเราจะร้องเพลงอะไรครับ
Love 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 ครับเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราเองครับ
โอ้โห love เยอะซะด้วย
ก็เห็นใครพูดกัน ว่าความรักทำให้ใจสั่น ยิ่งได้ยินเขาทุกวันเห็นคนเขารักกันมันยิ่งทำให้ยิ่งสงสัย ไอ้รักที่เขาว่ามา หน้าตามันคล้ายกับเธอไหม เพราะว่าใจฉันมันสั่นเวลาใกล้เธอ โว้โว้เฮ้
เรื่องมันมีอยู่ว่าฉันคิดแล้วจะให้เป็นเธอคนที่เข้ามาทำให้ทุกๆวันไม่เหมือนเดิมคนที่นี้มีใจเธอจะรู้เมื่อไร Thinking that I'm thinking about you.
เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาช่วยเลยจนรักให้หน่อย
อยากให้เธอเป็นคนใคร ก็ไม่เคยเข้าใจคนมีความรักเขาเป็นไง Love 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 love
รักแล้วเป็นไง
love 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 love
ไม่ค่อยเข้าใจไม่เข้าใจเอ๊ะ
love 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 คือเธอหรือเปล่าใช่เปล่าใช่เปล่าช่วยบอกหน่อยเด้
เพียงเธอส่งสายตา มองขึ้นมาดูเธอมีใจ ก็พอจะรู้เธอคิดเหมือนกันฉันดูออก yeah yeah
เรื่องมันมีอยู่ว่าฉันคิดแล้วจะให้เป็นเธอคนที่เข้ามาทำให้ทุกๆวันไม่เหมือนเดิมคนที่นี้มีใจเธอจะรู้เมื่อไร Thinking that I'm thinking about you
เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาช่วยเลยจอดรักให้หน่อย
อยากให้เธอเป็นคนใคร ก็ไม่เคยเข้าใจคนมีความรักเขาเป็นไง
รักแล้วเป็นไง
Love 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 love
ไม่ค่อยเข้าใจไม่เข้าใจ
love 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 คือเธอหรือเปล่า ใช่เปล่าใช่เปล่าช่วยบอกหน่อยนะจ๊ะ
เป็นเธอได้ไหมได้โปรดช่วยเข้ามาเฉลยจอดรักให้หน่อย
อยากให้เธอเป็นคนไข้ เพราะไม่เคยเข้าใจคนมีความรักเขาเป็นไง Love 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 love
รักแล้วเป็นไง
Love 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 love
ไม่ค่อยเข้าใจไม่เข้าใจ
Love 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 คือเธอหรือเปล่า
เอาใช่เปล่าใช่เปล่าช่วยบอกหน่อยนะ รักแล้วเป็นไง
อ่า ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับหนุ่มๆทั้งสองคนด้วยนะคะ น้องโฟร์ทและเจมีไนน์ค่ะ
เจมีไนน์และโฟ ร์ทสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะสวัสัดี
ครับ สวัสดีครับ
บ
ค่ะ โอ้โห ดูสิ อยากยิงข้างๆ หนุ่มๆ หนุ่ม
หนุ่ม
ใช่สิ
น้องๆน้อง
หนุ่มๆ น้องๆ เนาะแหมเราเรียกกันน้องๆ
อ่า
ๆน้องๆ
เนาะ ต้องบอกว่าคนที่ดูอยู่ทางไลฟ์ตอนนี้น่าจะแบบกรี๊ดกรี๊ดกันแบบหนักมากอะค่ะคุณ
แอ ดมินส่งข้อความมาเบาได้เบา
บอกว่า <laughs> เบาได้เบานะเตรียมตัว
คือ แอดมินบอกว่าอ่านไม่ทันเลย
บางทีแบบว่าคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ กดหัวใจกันมาแบบรัวๆ นะคะ
ครับ
ใช่
อืม
จะบอกคนทางไลฟ์นะคะ
ดีแล้วครับ
ใส
ครับ
มากๆ
อ่า
อ๋อ
เราเนี่ย
ครับผม
ใสมาก
ครับ
นะ
ๆพี่อยู่ข้างๆแหมเราอยู่ข้างๆเนี่ยนะ
อ่า อืม
ใสมากๆ
เดี๋ยวถามเคล็ดลับเขานิดนึงว่าสายปกติเขาช็อป item ไหนบ้าง
อ่
ใช่
เราจะได้แบบติดตามไปว่าเอ๊ะน้องๆ
า
อ่า
เขายังไงกันบ้าง ซึ่งวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ใช่
มีโอกาสได้มา LazBeauty Award ครั้งนี้
โอ้โหเป็นเกียรติมากๆครับ แล้วก็ตื่นเต้นมากๆ ปกติเวลาร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็จะร้องต่อหน้าแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า
แต่ว่าวันนี้
วันนี้เป็นยังไงคะ
โอ้โห มีแบบหลากหลายคนที่ famous มากๆครับผม
famous มาก
ชอบจังเลยอ่ะ
ใช
นี่
อ่
่
คนไหน famous แบบเป็นที่รู้จักใช่ไหม
า
โอ้โห
คะ
โดยเฉพาะโต๊ะนี้นี่โอ้โห แก๊งนางฟ้าทั้งนั้นเลย
โอ้โห แล้วเขาก็เข้าใจพูดนะว่าแบบต้องพูดถึงโต๊ะนี้
โอ้ยพูดดีครับ
เพราะเมื่อกี้โต๊ะนี้แอบเห็นชูหัวใจให้คุณใหญ่เลยนะคะ
อ่า
ในระหว่างที่คุณร้องเพลงที่แอบมองอยู่เมื่อกี้นี้
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
ครับขอบคุณมากตื่นเต้นครับ แต่ว่าดีใจครับ ดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้ครับ
แล้วเราล่ะครับเจมีไนน์
เจมีไนน์ล่ะคะ
ครับครับดีใจเหมือนกันครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยเพราะว่าใช่ก็อย่างที่โฟร์ทบอกนี่แหละปกติร้องให้แฟนคลับฟัง แต่ว่าคราวนี้มาร้องให้บุคคล famous ฟังก็ <laughs> ตื่นเต้นครับใช่
แฟนคลับก็ฟังอยู่ทางบ้านด้วย แล้วแฟนคลับตอนนี้ก็น่าจะแบบรออยู่ เพราะอยากจะรู้ว่าปกติแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทั้งสองคนเนี่ยมี item ไหนที่เรียกว่าแบบสนใจเป็นพิเศษและชอบที่จะช็อปบ้าง
beauty item ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ผมเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ใช้ลิปสติกเลยครับเขาเรียกว่าลิปมันลิปมันเขาไม่ใช้ลิปมันเลยเพราะว่า
อืม ค่ะ
คิดว่าผู้หญิงเนี่ยทาลิปอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยปากแห้งปากแตกอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองมาใช้ลิปมันดูอะไรเงี้ยก็จะช็อปลิปมันใน
ค่ะ
LazBeauty นะครับผม
เออ
นี่เห็นไหมผู้ชายก็ใช้ได
ใช่ ใช่ผู้ชายก็
้อย่างนี้
ไม่ธรรมดาแล้วเจมีไนน์ล่ะครับ
ใช้ได้
ส่วนใหญ่ของผมเป็นกันแดดครับเพราะว่าผมเล่นกีฬาเยอะใช่แล้วก็ออกแดดค่อนข้างบ่อยก็จะใช้ครีมกันแดดไปเป็นประจำก็จะชอบใน
อ่า
LazBeauty นี่แหละครับ
นี่แหละดังนั้นวันนี้ต้องมีโค้ดเพราะว่าทั้งสองคนก็เรียกเป็น
อ่า ใช่
Lazada Family เหมือนกัน ต้องมีโค้ดส่วนตัวของตัวเอง
Yes
แน่นอนครับเรามาพร้อม2โค้ดส่วนลด
อ่า
อุ้ย
โค้ดอะไรครับโฟร์
ของผมเนี่ยเป็นโฟร์ LB เอ้ยแป๊บนึงนะครับโฟร์
100 ด้วย
โฟร์
100อุ้ยขอโทษครับ
<laughs> เดี๋ยวลืม
100
ขอโทษครับ
100ไปปุ๊บเอ๊ะทำไมกดแล้วมันไม่
โฟร์โฟร์อะไร
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
ได้
โฟร์อะไร
นะครับโฟร์ 100 LBTA นะครับผม
อ่า อ่าของผมก็ Gemini 100 LBDA เหมือนกันครับ
อ่า
ครับ
นะ
อ่
ผม
ดังนั้น
า
ครับ
ใช้ได้ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปหลังเที่ยงคืนนะคะ 21 ถึง 24 กรกฎาคม
สี่
ใช่ครับผม
ครับ
ใช่ก็คือเข้าไปเลยจะใช้ของน้องโฟร์ทก็ได้ใช้ของเจมีไนน์ก็ได้พิมพ์ชื่อน้องแล้วตามด้วย100 แล้วก็ตามด้วย
ครับ
LBTA แค่นี้คุณก็จะได้รับนะคะเหมือนกับเป็นโค้ดส่วนลด100
Yeah
บาทแล้ว
ใช่จริงๆถ้าชอบทั้งคู่ทำไงอ่ะใช้2
ครับใช่
อ่ะ
โค้ดไม่เป็นไรช็อป trick บอกเลยค่ะ
นี่ บอก trick ได้ไหม หยิบใส่ตะกร้าจ่ายครั้งแรกใช้คนหนึ่ง หยิบใส่ตะกร้าครั้งที่สองใช้อีกคนหนึ่ง
จ่ายอีกรอบ น่า
แล้วคนต่อไปเราก็เอาน้องอิงมาอีก
อ่า
ช็อปได้เยอะดี
ได้เยอะๆกดเก็บคูปองกันเยอะๆนะคะ
อืม
ถูกต้องอ่ะ
ครับ
อ่ะ
ไหนๆวันนี้มาแล้วแชร์เคล็ดลับความหล่อให้เราได้รู้กันสักนิดนึงได้ไหมคะใสๆแบบนี้
โอ้โห ความหล่อ
ครับแชร์เคล็ดลับความหล่อ
เคล็ดลับความหล่อ
มีไหมกับ
ดูแล
เออ
การ
โอ้โห
ตัวเองยังไง
ดูแลตัวเองสำคัญขนาดไหนสำหรับ
อ่า
เจมีไนน์มันจะเป็นอะไรไปได้
เรา
ไม่
ไม่ได้เลยนอกจาก
เป็นไรอ่ะ
อะไรเพื่อน
เราก็ต้องเข้าร้านบิวตี้ดิเพื่อน
โอ้โห ใช่ใช่ก็
เออชอบ
LazBeauty ครับก็จะมีเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะที่เครื่องสำอางเขาเรียก
สกินแคร์
ครับสกินแคร์
สกินแคร์ครับให้ได้เลือกสรรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ นอกจากพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายแล้วก็ดูแลผิวหน้าด้วยนะครับผมใช่
นี่เห็นไหมสำคัญเนาะ
เออ ใช่แต่ใสจริงๆนะสองคนนี้หยุดมองไม่ได้เลยตรงเนี้ย
อ่า
เราจะไม่หยุดมองน้องใช่ไหม
เออ
ถ้าไม่หยุดเราไม่ได้ไปต่อเลยนะ
เอาเหรอเอาเหรออ่ะอย่าลืมดูแลตัวเองด้วยละกันสำหรับคนนึงเนี่ยน้องโฟร์ทก็บอกว่าทาลิปมันนะเป็นสิ่งที่สำคัญสกินแคร์ที่เป็นครีมกันแดดก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันแล้วทั้งสองอย่างอย่าลืมค่ะไปช็อปได้ใน
ถูกต้อง
LazBeauty ในแอปพลิเคชัน Lazada นั่นเองวันนี้ขอบคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะค
ฮะขอบคุณมาก
ขอบคุ
ะ
คขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่สุดก็ขอบคุณสำหรับโค้ดค่ะ
เอ้
โอ้โห yes เอา
ย
โอเค
ไปใช้ก็ได้ครับ
โอเค ขอบคุณคร
ครับผมครับ
ขอบคุณค่
ับ
ขอบคุณมากครับ
ะเห็นไหมโอ้โห รุ่นใหม่ๆเขาใสใสเนาะ
จริง คือเมื่อกี้หันข้างให้น้องเลยนะ กลัวกล้องจับระหว่างแก้มน้องกับแก้มเรา